สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ ตอนนี้อยู่กับ Hero by ที วี นะฮะ แล้วคุณมาอยู่หน้า slot machine นะฮะ พอดีผมไปดูคลิป เอ อาร์ พี จี แล้วเกิดไอเดียบรรเจิด ก็เลยลองมานั่งวางวงจรเล่นก็ได้ครับพี่น้อง เนี่ยผมคุณอยากรู้ใช่ไหมทำไมผมต้องเอา redstone แล้วมาแปะตรงนี้ เอาไว้เพื่อแสดงการปิดเปิดของเครื่องนะเพื่อแบบอย่างเช่นแบบของหมดเขามาตรวจโอ้แม่งมีของเลย แม่งในของกูแม่งก็ไม่มีอีก แต่ก็เลยต้องเอามาปิด ถ้าปิดก็คือ อันนี้ก็จะดับนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้เบื้องต้นก็คือหนึ่งอยู่ด้านหลังใส่ เปิดดันแม่งนะฮะแล้วมันก็จะแจกของนะ โอ้มีอะไรบ้างมีโคเนี่ย ไอ้ที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะ คุณอย่าไปเรียกร้องเอาเงินแล้ว วันนี้ผมจะมาพาไปดูด้านหลังกัน เนี่ยปุ่มที่ผมบอกการปิด ปิดใช่ไหมฮะ ถ้าปิดก็คือเนี้ย นี่ปิดแล้วฮะ แม่งมืดชิบหายนะฮะ แล้วก็เปิดใหม่ นี่ฮะ นี่ปึ๊บ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูของด้านในฮะ มินี่ฮะ มินี่ฮะ แม่งกูจะรีวิวทำไมวะ แม่งเหมือนกันนะฮะ ถ้าโชคดีอาจจะได้ของนะฮะ เนี่ย เนี่ย มีป้ายเขียนด้วย Star Poly นะฮะ นะฮะ ผมไม่ได้ลอกเลียนอะไรนะฮะ ผมไม่ได้ดูอะไรเลยนะฮะ ผมก็นั่งดัดแปลงนั่นเองนะฮะ นะฮะ ขอจบแล้ว